เบอร์ที่ได้คือ เอาได้ เพื่อนโกรธไม่คุยด้วยไม่ถูกหวยเลยสักครั้ง แก้ด้วยการใส่ชุดสีแดง อันนี้คือชุดอาบน้ำ
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ
อะไรอะ ซินเจมี่ซินนี่ฮวนชัยค่ะ พบกับนัทอีกแล้วนะคะ ในรายการสุ่มสี่สุ่มห้า เอ๊ะ สงสัยกันไหมคะว่าทำไมนัทถึงพูดภาษาจีน คือมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากวันตรุษจีนค่ะทุกคน พอขึ้นปีใหม่นะคะ ทุกคนก็อยากรู้กันใช่ไหมคะว่าดวงของเราจะเป็นยังไงในปีนี้ ซึ่งสายมูอย่างนั้นค่ะ ก็จะไม่พลาดค่ะเซียมซีมา นี่นะคะเป็น เซียมซี ที่พี่ๆทีมงานได้เตรียมมาให้นัทค่ะ เพื่อว่าให้นัทได้เสี่ยงดูดวงของปีนี้ว่าจะเป็นยังไง ต้องใส่ชุดยังไงให้ปัง แล้วก็ให้เข้ากับรองเท้า Kito ของเราด้วยค่ะ โอเค จะบอกว่านัทเนี่ยเป็นเซียนเขย่าเลย
เขย่าอะไร
เขย่าอะไร
เขย่าเซียมซีเขย่าเซียมซี trick อะมันมีอยู่นิดนึง คือมันแค่ต้องเอียง สี่สิบห้า องศา แล้วมันจะออกมาอันเดียว ลองดู เอียง สี่สิบห้า องศา แล้วมันจะออกมาอันเดียว
เมื่อกี้เราก็แค่หลอกเฉยๆแบบว่าเอออันเนี้ยมันผิด
เมื่อกี้มันแบบเออฮาไงฮาจะได้ฮาจะได้ฮาเอาใหม่ เบอร์ที่ได้คือ เบอร์สิบค่ะ เบอร์สิบคืออะไรคะ ขอคำทำนายหน่อยค่ะ ว้าวค่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังกันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง ระวังตกหลุมรัก ตกสอบ สอบตก อดกินของโปรด เพื่อนโกรธไม่คุยด้วยไม่ถูกหวยเลยสักครั้ง แก้ด้วยการใส่ชุดสีแดง เลิกเลิกอ่านไม่ออก <laughs> เอาใหม่ใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตใจชายในฝัน จะมีพละกำลังและไหวพริบดีเยี่ยม ควบคุมไปกับรองเท้าแตะ Kito
ควบคุม
ควบคู่ ช่วงนี้สมองไม่ค่อยดีเลยค่ะ ควบคู่ไปกับรองเท้าแตะ Kito เอ เอส เจ็ดแปด สีเขียวเหนียวซับส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เหาะเหินเดินอากาศได้สะดวกไม่ปวดหลัง ออกรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเงินไหลออกมา
เงินไหลมาเทมาหรือเปล่า
ออกรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เงินทองไหลมาเทมา โชคดีตลอดปีตลอดไปใบนี้ ขอ item ของใบที่สิบหน่อยค่ะ ว้าว ไม่รู้เลยว่ามาได้ไงค่ะ อะเดี๋ยวเราจะมาเปิด Kito ก่อนนะคะทุกคน โอ้ เป็นสีเขียวค่ะทุกคน เป็นรองเท้าแกะ เป็นรองเท้าแกะ
รองเท้าร องเท้าแตะรองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ ค่ะเป็นรองเท้าแตะ Kito รุ่น เอ เอฟ เจ็ดแปด นะคะทุกคน เป็นสีเขียวที่เหนียวซับสุดๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูเสื้อนะคะว่ามีเสื้ออะไรที่ตรงกับคำทำนายของใบนี้ แล้วก็จะมาแมทช์กับ Kito สีเขียวค่ะ คำทำนายบอกว่าใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ แสดงว่ามันต้องเป็นสีแดงใช่ไหมคะในคำทำนาย อันนี้ไม่น่าใช่นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นกางเกงวอร์ม อันนี้คืออะไร <laughs> น่ารัก แต่ไม่ใช่
โอ้ยอันนี้มันก็แอบจีนๆหรือเปล่า
อันนี้คืออะไร อันนี้จีนเหรอ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่สีแดงนะคะ โอเค เราเจอสีแดงแล้ว ซึ่งอุ๊ย
อ่ามาแล้วมาแล
มาทีละชิ้นมัน
้ว
แฮร์รี่พอตเตอร์
มาทีละ อะไรอ่ะ โอ้ อ๋ออ๋อ อันนี้คือชุดอาบน้ำ โอเค มันคือสีแดง เราจะเอาสีแดงไว้ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ อันนี้มันคือกี่เผา
มันคือชุด
ฮ่องกง ฮ่องเต้แกให้กูด้วยแกให้กูด้วย
มี โอ้ย มี accessory ด้วย ก็คือเป็นดอกไม้นะคะ
โอ้จะดอกลันทมมันเคยเด็ดลมมันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็น
พอแล้ว
พอแล้ว
อืม ของในนี้หมดแล้ว ค่ะนั่นก็คัดชุดสีแดงออกมาแล้วนะคะ ตามคำทำนายบอกเลยค่ะ ที่ว่าชุดสีแดงแรงฤทธิ์ในคำทำนายเนี่ยก็ยังบอกนะคะว่าออกรบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง งั้นแสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นชุดนักรบแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้านัดใส่นะก็คงจะ มีพลังขึ้นมา โอเคทุกคนเมื่อกี้นั้นได้ไปลองชุดนักรบมาแล้วแต่นั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถูกใจ ซึ่งเวลาที่ทุกคนเสี่ยงคำทำนายมาเนี่ยแล้วแบบไม่ถูกใจทุกคนก็อยากจะเสี่ยงใหม่ใช่ไหมล่ะเรามาลองเสี่ยงใหม่กันดูดีกว่าว่าเราจะได้ชุดไหนที่จะเข้ากับนัท โอเค
เอาได้เลยได้ละได้แล้ว
ได้เลยอ่ะ ดวงมันแรงหรือเปล่า
ดวงอ่าใช่ค่ะอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้อยู่ไหนอะอยู่ไหนแล้วอะวิมันแรงมาก
A few moments later.
นี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ
เบอร์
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 เบอร์เบอร์สี่ค่ะ นี่ค่ะ นัดนะคะ ขอคำทำนายใบที่สี่หน่อยค่ะ โอ้ มาแล้วไม่รู้เลยว่า งง งง โอเคนะคะ เราจะมาอ่านใบที่สี่กันนะคะว่าคำทำนายมันมีอะไรบ้างโอ้โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว ปีนี้จะมีเรื่องดีดีเกิดขึ้นมากมาย ขอให้ได้เงิน ขอให้ได้ทอง แต่ขอให้เขากลับมารัก ค่ะ คงจะคิดยากหน่อย อย่าไปเครียดมากหมายเลข
เฮ้ยข้ามเหรอข้ามเหรออ่านใหม่อ่านใหม่
ใครที่ได้หมายเลขนี้จะมีความคิดฉลาดเฉียบคมปราดเปรื่องเป็นแน่แท้ จะมีแต่คนยกย่องเคารพนับถือ ยิ่งถ้าแต่งตัวคุมโทนสีเทาดำทั้งตัวคู่กับรองเท้า Kito เอ เอช แปดหนึ่ง สีขาวตัดดำรุ่น Move to Tone จะยิ่งส่งเสริมให้มีแต่คนรักคนหลง เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮงเฮงทั้งปี ไปไป
ไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง
ขอ item เบอร์สี่หน่อยค่ะ โอ้ มาเร็วมาก เปิดอะไรก่อนดี เราเปิด Kito ก่อนไหม โอ้ โอ้ยมันเหมือนใบคำทำนายเลยทุกคน อันนี้เป็น Kito รุ่น เอ เอช แปดหนึ่ง นะคะ ซึ่งกิมมิกอันนี้นะคะ เป็นสองสีเหมือนที่คำทำนายบอกก็คือเป็นสี two tone ค่ะทุกคน ก็คือสวยมากๆเลย ใส่ได้ในประจำวัน เราจะเอาคู่นี้มา mix and match กับเสื้อค่ะ ยิ่งถ้าแต่งตัวคุมโทนสีเทาดำ แสดงว่าเสื้อเป็นสีเทาดำ อันนี้คือชุดญี่ปุ่น เอาว่าไม่ได้นะมันก็สวยนะ แต่ว่าเราต้องทำตามคำทำนายค่ะทุกคน เราต้องใส่เสื้อสีเทากับสีดำ อันนี้ก็ดีนะ แต่ไม่ใช่สีเทาดำ อ่า สีเทามาแล้วค่ะ
ชุดคลุมอาบน้ำหรือเปล่า
เหมือน เหมือนมาก อันนี้คืออะไร
ผ้าเตี่ยวหรือเปล่า
เดี๋ยวคืออะไร
หมวกหรือเปล่าหมวกหรือเปล่า
โอ้ยมันคือหมวก
เป่าวงจริงเจ้ากินไก่เต่าตกจากเจ้าเจ้ากินโอเล่เตะละเดินตาเหล่ตกลงตาย
อ๋อ คำทำนายเขาบอกอยู่ว่าจะฉลาดปราดเปรื่องเป็นแน่แท้นั่นแสดงว่าชุดนี้มัน เป็นใคร เป็นใครคะ
เขาถังซัมจั๋งหรือเปล่า
ใช่เหรอ โอเค เราจะไปลองดูกันนะคะว่าจะเข้ากับนันไหมแล้วนันจะชอบไหม ข้าวมันยังไม่ได้ ทุกคนนะว่ามันยังไม่ได้ รอบนี้นะจะเสี่ยงเป็นรอบสุดท้ายแล้ว แต่ว่ารอบนี้นะจะเสี่ยงแบบไม่เขย่าแล้วกัน เพราะว่านะขี้เกียจแล้วนะจะหลับตา เอาได้
เอา
เอาได้
เอา เลขที่ออก
คือ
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 หมายเลขสองค่ะทุกคน ขอคำทำนายหน่อยค่ะ เฮ้ย โอ๊ย เรามาอ่านคำทำนายกันดีกว่านะคะทุกคน ใบที่สองการงานรุ่งเรือง การเงินรุ่งโรจน์ สีที่เหมาะกับใบนี้ต้องเป็นสีเผ็ดเผ็ด อย่างสีแดงร้อนแรงดั่งไฟเยอร์ใส่แล้วเฮงใส่แล้วแพง เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองโดยเฉพาะถ้าใส่กี่เพ้าสีแดง อ่า ก็นี่ไงคะทุกคน กี่เพ้ามันก็ต้องเหมาะกับตรุษจีนใช่ไหมล่ะ เพ้าสีแดงด้วย เพราะถ้าใส่กี่เพ้าสีแดง กับรองเท้า Kito เอ เอช หกห้า สีแดงตัดทอง รุ่น Dance Go Series ทำให้ดวงปังปังปังกระมังซักผ้า
กะละมังสักผ้าฟังเด้อล่ะผ่าแซกะละมัง
ขอไอเทมหมายเลขสองหน่อยค่ะ ทิง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่อง Kito กันดีกว่า
เฮ้ยอ๋อยังยัง
ยังยัง เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยโย
ทุกคนมันเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็เหมือนที่คำทำนายบอกอีกแล้ว ก็คือเป็นรุ่น Kito เอ เอช หกห้า นะคะ เป็นสีแดงตัดทอง เดี๋ยวเราวาง Kito ไว้ตรงนี้ แล้วเรามาดูเสื้อกันดีกว่าค่ะ อันนี้คืออะไร
accessory หรือเปล่า
มันคือของญี่ปุ่นเปล่า ใช่ไหม มันเหมือนของญี่ปุ่นเลย มันคือกิโมโนหรือเปล่า
มันคือเป็นญาติกับชุดเมื่อกี้หรือเปล่าที่กุ้งอาบน้ำเหมือนกัน
ใช่แล้ว เราชุดที่ไม่ใช่ไว้ในนี้ เพราะว่าไปคำนายบอกว่าให้เรา
ชุดที่ไม่ใช่ก็เหมือนคนที่ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
โหเศร้าเลย
เศร้าเลยเศร้า
โอเค เรามาดูชุดนี้ดีกว่า อืม อันนี้คือชุดกี่เพ้าใช่ไหมเพราะเขาบอกว่ากี่เพ้าสีแดง แล้วว่ามันคือชุดนี้ทุกคน แต่ว่าในกล่องยังมีอีกนะ
มีอะไรเหรอ
มีมีชุด เราเอาชุดกี่เพ้ามาวางไว้ตรงนี้ก่อนสองชุดโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน อันนี้เป็นชุดของญี่ปุ่น โอเค อันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้ว อ๋อ นี่ก็ชุดกี่เพ้าอุ้ยมันมีสีทองด้วยอ่ะแล้วมีสีแดงด้วย มันแอบมองนะ โอเคทุกคน นัดได้สามชุดเป็นชุดกี่เพ้าแต่ว่า นัดเลือกยากมากว่านัดจะเอาชุดไหน เพราะว่าไม่ว่าชุดไหนมันก็เข้ากับรองเท้า Kito มาก เดี๋ยวงัด งัด งัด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 อะไรอะ เดี๋ยวนัดจะไปเลือกก่อนว่านัดจะใส่ชุดไหนให้เหมาะกับรองเท้า Kito ของเรา โอเค บ๊ายบาย นัทคิดว่าใช่ ชุดนี้นะคะเหมาะกับเทศกาลตรุษจีนที่สุดละค่ะทุกคน แถมยังใส่คู่กับรองเท้า Kito รุ่น Dance Go Series ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นสีแดงตัดทองนะคะทุกคน อี พี หน้านะคะก็มาดูกันว่านัทจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรอีกสำหรับวันนี้นะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ